สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟัง วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ใครหลายคนนะครับกำลังจะวางแผนในช่วงของวันหยุดยาวนะครับเรื่องของวันแม่แห่งชาตินะครับคุณผู้ฟัง12สิงหานั่นเองก็หลายๆคนเองนะครับจะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมการวางแผนที่ดีนะครับซึ่งก็ต้องดูติดตามสถานการณ์นะครับสภาพฝนนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับว่าพื้นที่ที่จะไปหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวที่จะไปเองเนี่ยมีฝนตกหรือเปล่านะครับหรือว่าฝนตกหนักไหมถนนลื่นหรือเปล่าซึ่งการวางแผนการเดินทางที่ดีนะครับก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งในเรื่องของการเดินทางที่ปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังเทศกาลวันแม่หรือว่าเดือนแห่งความรักกับแม่ของเราในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะบอกรักหรือว่าการที่ให้ความรักกับคุณแม่นะครับก็สามารถทำได้ทุกวันนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวันที่12ก็ได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับการมอบความรักที่ดีให้กับคนในครอบครัวเช่นเดียวกันก็จะสามารถแสดงความอบอุ่นนะครับแล้วก็สามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดีให้กับสังคมครอบครัวหรือว่าในส่วนของการสร้าง environment ที่ดีความรู้สึกที่ดีให้กับคนในครอบครัวก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เลยละกันนะครับทางด้านของทางรัฐบาลนะครับได้มีการพูดถึงนะครับในส่วนของเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วก็อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับที่ได้มีการขึ้นทะเบียนนะครับอุทยานมรดกอาเซียนครับคุณผู้ฟังซึ่งก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกอุทยานนะครับคุณผู้ฟัง โดยทางด้านของเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงที่ได้มีการขึ้นทะเบียนอุทยานมรดกอาเซียนนะครับซึ่งพร้อมกันนี้นะครับก็ได้มีเยาวชนไทยนะครับที่สามารถสร้างชื่อในการรับรางวัลอาเซียน Eco School และอาเซียน Young Eco Champion Award อีกด้วยครับคุณผู้ฟัง โดยการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมครั้งที่34ครับคุณผู้ฟังได้มีการพิจารณานะครับรับรองนะครับการขึ้นทะเบียนอุทยานมรดกอาเซียนนะครับของประเทศไทยทั้งหมด2แห่งครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับและอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเป็นมรดกอาเซียนแห่งที่56นะครับและอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับเป็นมรดกอาเซียนนะครับแห่งที่57และได้มีการพิจารณารับรองนะครับให้โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหินเข้ารับรางวัลนะครับโรงเรียนที่มีกระบวนการในการจัดการการเรียนการสอนสิ่งแวดล้อมดีเด่นระดับชาติและระดับนานาชาตินะครับในกลุ่มของอาเซียน Eco School นั่นก็คือระดับมัธยมศึกษาและระดับประถมศึกษานะครับทั้งนี้นะครับก็ให้รับการรองรับนะครับในส่วนของการเข้ารับรางวัลนะครับของครูผู้สอนนะครับสิ่งแวดล้อมศึกษาดีเด่นระดับชาติและระดับนานาชาตินะครับในงานอาเซียน Young Eco Champion Award อีกด้วยครับคุณผู้ฟัง ทั้งนี้นะครับประเทศไทยเองนะครับมีพื้นที่ที่ได้รับการรับรองนะครับเป็นอุทยานมรดกอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติตะลุเตากลุ่มอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะซิมิลันและอ่าวพังงากลุ่มป่าแก่งกระจานซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับอุทยานแห่งชาตินะครับแก่งกระจานอุทยานแห่งชาติกุยบุรีและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับแม่น้ำพาชีอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองและอุทยานแห่งชาตินะครับเขาศกนั่นเองโดยทางนี้นะครับคุณผู้ฟังทั้งหมดทั้งมวลนี้เองเนี่ยทางครม.นะครับก็ได้มีการเห็นชอบในการนำเสนอนะครับว่าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับแล้วก็ในส่วนของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับแล้วก็อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยได้เป็นอีกหนึ่งอุทยานมรดกอาเซียนเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งหลายภาคส่วนนะครับก็ได้รับการร่วมมือร่วมใจในการเตรียมเอกสารนะครับในการเสนอข้อมูลในพื้นที่ตลอดจนนะครับในการเร่งระดมนะครับสรรพกำลังนะครับเพื่อที่จะให้สามารถผ่านเกณฑ์การประเมินได้เพื่อที่จะทำให้ไทยนะครับมีความโดดเด่นทางด้านการประกอบในเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าและรวมไปถึงธรรมชาตินะครับคุณผู้ฟังที่มีความหลากหลายและทางด้านของชีวภาพและมีพื้นที่นะครับที่มีความเชื่อมโยงกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วยทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังโลกของเราเองนะครับก็มีการตื่นตัวนะครับในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งรัฐบาลไทยเองนะครับก็ให้ความสำคัญในการเร่งและพัฒนาแนวคิดนะครับของคนไทยอย่างต่อเนื่องในทุกมิติซึ่งก็มีการสนับสนุนนะครับให้พื้นที่ของประเทศไทยนะครับเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเพื่อที่จะเป็นพื้นที่คุ้มครองรักษาสภาพธรรมชาติร่วมกันกับการก่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับมนุษย์แล้วก็ควบคู่นะครับในส่วนของการทำกิจกรรมไปร่วมกันซึ่งทางอุทยานแห่งชาตินะครับจะช่วยรักษาสภาวะสมดุลของธรรมชาติพร้อมกันนี้นะครับทางรัฐบาลเองก็ได้มีการสนับสนุนนะครับให้ระบบการศึกษาไทยให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมสร้างการตระหนักรู้นะครับทั้งแต่เยาวชนซึ่งเชื่อมั่นนะครับว่าก็จะส่งผลต่อนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตอีกด้วยอย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ฟังว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับทั่วโลกเองปัจจุบันเกี่ยวกับปัญหา climate change เองเนี่ยหรือว่าสภาวะโลกร้อนนะครับอุตสาหกรรมต่างๆทั่วโลกนะครับปัจจุบันก็จะมาใส่ใจในเรื่องของ Green Economy เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับซึ่งถ้าหากบริษัทใดหรือว่าอุตสาหกรรมเหล่าไหนนะครับหรือรวมไปถึง Factory ไหนเนี่ยที่สามารถทำเป็น Green Economy ได้นะครับก็จะสามารถเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากทั่วโลกอย่างแน่นอนและยิ่งเป็นสินค้านะครับที่ทั่วโลกต้องการนะครับก็สามารถทำเงินแล้วก็สามารถเพิ่ม GDP ให้กับทางธุรกิจได้แล้วก็สามารถเพิ่ม GDP ให้กับในส่วนของประเทศชาติได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เป็นข่าวนะครับคุณผู้ฟังที่เกี่ยวกับการกวาดล้างของบุหรี่ไฟฟ้าครับในพื้นที่ต่างๆครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่ครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าได้มีการจัดชุดเฉพาะกิจนะครับปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอสันกำแพงซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับปลัดอำเภอสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอสันกำแพงนะครับได้มีการนะครับดำเนินการตรวจสอบนะครับกวาดล้างในการจับกุมนะครับสถานประกอบการที่ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์นะครับในพื้นที่อำเภอสันกำแพงครับคุณผู้ฟัง โดยทางด้านของการจับกุมครั้งนี้ครับคุณผู้ฟังก็ได้เบาะแสนะครับจากพลเมืองดีว่ามีสถานประกอบการนะครับลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้านะครับเป็นชุดนะครับซึ่งทางนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ได้มีการจับกุมนะครับได้มีการเดินทางไปตรวจสอบนะครับสถานประกอบการนะครับตามเบาะแสที่ได้แจ้งมานะครับซึ่งแต่ละพื้นที่เองนะครับก็พบนะครับว่ามีการจำหน่ายนะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับแบบใช้แล้วทิ้งแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้านะครับแบบเปลี่ยนหัวแล้วก็อุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกมากมายนะครับคุณผู้ฟังและรวมไปถึงน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้านะครับกว่า 2,500 ขวดและอุปกรณ์นะครับบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมากนะครับซึ่งมีมูลค่ารวมกันถึง1ล้านบาทครับคุณผู้ฟังทางเจ้าหน้าที่เองนะครับจึงได้มีการดำเนินการล่อซื้อนะครับแล้วก็จับกุมผู้ต้องหา2รายนะครับนำส่งนะครับพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรสันกำแพงเพื่อเป็นการดำเนินคดีต่อไปครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของนายอำเภอสันกำแพงครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าทั้งนี้นะครับการสืบสวนสอบสวนนะครับผู้ต้องหาซึ่งทำหน้าที่ในการเป็นพนักงานนะครับจำหน่ายของร้านดังกล่าวนะครับให้การเบื้องต้นนะครับว่าตนเป็นเพียงลูกจ้างนะครับของร้านทำงานนะครับเป็นกะโดยเจ้าของร้านนะครับได้มีการว่าจ้างตนนะครับพร้อมเพื่อนนะครับทั้งหมด3คนโดยได้รับเงินเดือนนะครับคนละ 12,000 บาทมีหน้าที่ในการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์โดยเปิดร้านนะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนนะคุณผู้ฟัง แต่ละวันนะครับจะมีรายได้อย่างน้อยครับ 4-5 หมื่นบาทครับคุณผู้ฟังบางวันนะครับขายได้ถึงวันละเป็นแสนครับคุณผู้ฟังโดยร้านนะครับเปิดเพียงได้ไม่กี่เดือนครับก็มาถูกจับนะครับในครั้งนี้นั่นเองซึ่งทางด้านของนายอำเภอสันกำแพงครับคุณผู้ฟังได้มีการเน้นย้ำให้กับเจ้าหน้าที่นะครับว่าการจำหน่ายนะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับเป็นการละเมิดกฎหมายอันเนื่องด้วยความผิดมาตรา 242 มาตรา 246 วรรค 1แห่งพระราชบัญญัติศุลกากรนะครับพุทธศักราช 2560 นะครับนั่นก็คือการซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายนะครับช่วยพกพาเอาไปเสียซื้อหรือจำนำหรือรับไว้โดยประการใดๆนะครับซึ่งเป็นสินค้านะครับอย่างเช่นบารากุบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าน้ำยานะครับสำหรับการเติมบุหรี่ไฟฟ้านะครับฝ่าฝืนครับคำสั่งคณะกรรมการควบคุมผู้บริโภคนะครับที่ 9/2556 นะครับเรื่องห้ามขายหรือว่าห้ามให้บริการสินค้ายาบารากุไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้ารวมไปถึงน้ำยาบารากุต่างๆและรวมไปถึงนะครับสินค้าห้ามขายนะครับเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าที่มีความผิดตามมาตรา 56 นะครับตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่ 4 มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีและปรับไม่เกิน 600,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกรมการปกครองและทุกจังหวัดนะครับได้มีการมุ่งมั่นในการกวาดล้างนะครับสิ่งผิดกฎหมายที่ก่อให้เกิดครับความไม่สงบในบ้านเมืองเพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชนและขอประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ทุกคนนะครับของประเทศไทยหากพบเบาะแสในการกระทำความผิดในการลักลอบจำหน่ายสินค้าผิดกฎหมายนะครับหรือว่ากระทำความผิดทุกรูปแบบนะครับสามารถแจ้งข้อมูลหรือว่าร้องเรียนร้องทุกข์นะครับได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะครับและสายด่วนนะครับ1567โทรฟรีตลอด24ชั่วโมงนะครับหรือว่าผ่านทางเว็บไซต์นะครับของทางกรมการปกครองได้และผ่านทางแอปพลิเคชันได้ทั้ง Android และ iOS นะครับคุณผู้ฟัง ทางนี้นะครับทางด้านของกระทรวงมหาดไทยและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ได้มีการนะครับสนธิกำลังนะครับแต่ละพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการกวาดล้างนะครับที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยหมดไปจากกรุงเทพหรือว่าหมดไปจากประเทศไทยแต่ผมเชื่อนะครับว่าถ้าในอนาคตเนี่ยถ้ามีการในการทำให้ทุกอย่างมันถูกกฎหมายนะครับบางอย่างเองเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้เช่นเดียวกันซึ่งหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับก็ยังจะมีในส่วนของการถูกกฎหมายในส่วนของเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับประเทศไทยก็ต้องมีการศึกษาต่อไปเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็เป็นลู่ทางอย่างหนึ่งนะครับที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศเช่นเดียวกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการนำนะครับผู้แทนนะครับกว่า 21 เขตเศรษฐกิจเอเปกนะครับหารือนะครับในความร่วมมือในการสร้างความเชื่อมั่นนะครับด้านความมั่นคงทางด้านสุขภาพนะครับของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับที่สหรัฐอเมริกาที่ผ่านมาคุณผู้ฟัง โดยท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับเป็นประธานในการประชุมร่วมกันกับผู้แทนจาก 21 เขตเศรษฐกิจเอเปกหารือนะครับแนวทางความร่วมมือนะครับสร้างความมั่นคงทางด้านสุขภาพของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่สหรัฐอเมริกานะครับพร้อมเรียกร้องนะครับสมาชิกเอเปกเนี่ยยกระดับความร่วมมือเพื่อเป็นการรับมือนะครับภัยคุกคามทางด้านสุขภาพอีกด้วยโดยทางด้านของแนวทางนะครับร่วมมือในการสร้างความมั่นคงทางด้านสุขภาพครับคุณผู้ฟังซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ได้มีการเรียกร้องสมาชิกในส่วนของเอเปกนะครับที่อยากให้ยกระดับนะครับความร่วมมือการรับภัยคุกคามทางด้านสุขภาพนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและสนับสนุนนะครับให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเอเปกนะครับของเปรูในปี 2567 โดยทางด้านของท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เป็นผู้นำไทยนะครับในการประชุมดังกล่าวครับคุณผู้ฟังโดยสาระการประชุมนะครับในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ฟังที่ประเทศไทยเนี่ยได้มีการผลักดันนะครับให้มีการนำเสนอแถลงการนะครับว่าด้วยการประชุมระดับสูงของสหประชาชาตินะครับว่าด้วยการสร้างหลักการหรือว่าหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนในการดำเนินงานตามปฏิญาณตนของผู้นำนะครับเน้นการสร้างนะครับประชาคมที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีประชากรสุขภาพที่ดีโดยไม่ทิ้งผู้ใดไว้เบื้องหลังเป็นการเพิ่มบทบาทของคณะการทำงานนะครับทางด้านสุขภาพเอเปกในเวทีโลก ซึ่งปีนี้นะครับประเทศไทยเองเนี่ยเป็นประธานและคณะการทำงานทางด้านสุขภาพนะครับของเอเปกทางด้านของท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่าการประชุมครั้งนี้นะครับมีวาระสำคัญนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อสุขภาพและระบบสุขภาพและรวมไปถึงนะครับแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวนะครับและเศรษฐกิจการนำเทคโนโลยีนะครับมาส่งเสริมสุขภาพจิตนะครับแล้วก็สุขภาพผู้สูงอายุและส่งเสริมนะครับสุขภาพสตรีรวมไปถึงนะครับการเข้าถึงการบริการนะครับที่เท่าเทียมในสตรีซึ่งผู้แทนจากไทยนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงานนะครับของไทยในวาระดังกล่าวเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกเอเปกนำไปประยุกต์ใช้นะครับตามความเหมาะสมได้นะครับคุณผู้ฟังโดยในช่วงท้ายนะครับคุณผู้ฟังของการประชุมเองเนี่ยในฐานะของประธานการประชุมครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกเอเปกนะครับยกระดับความร่วมมือทางด้านสุขภาพของเอเปกเพื่อที่จะเป็นการรับมือภัยคุกคามทางด้านสุขภาพที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและกล่าวสนับสนุนนะครับให้เจ้าภาพในการจัดประชุมเอเปกของเปรูในปี 2567 ด้วยนั่นเอง โดยในการประชุมครั้งนี้ครับคุณผู้ฟังยังได้มีการรับมอบหมายนะครับให้เป็นผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเข้าร่วมการประชุมนะครับระดับสูงเอเปกว่าด้วยสาธารณสุขและเศรษฐกิจครั้งที่ 13 ในวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งได้มีโอกาสนะครับในการนำเสนอนะครับในเรื่องของความร่วมมือในการตอบโต้โรคระบาดนะครับของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยเน้นการเตรียมตัวและเตรียมความพร้อมในการยกระดับสาธารณสุขของปฐมภูมิที่ตอบสนองนะครับต่อการตอบโต้นะครับของโรคระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับในส่วนของการประชุมครั้งทำงานนะครับทางด้านสุขภาพเอเปกเองเนี่ยได้มีการจัดขึ้นนะครับเป็นประจำทุกปีปีละ2ครั้ง ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับระหว่างการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปกช่วงที่1นะครับและก็ในช่วงของเดือนสิงหาคมระหว่างการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับช่วงที่3ซึ่งประเทศไทยนะครับโดยนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานของคณะทำงานทางด้านสาธารณสุขมีวาระ2ปีนั่นเองครับคุณผู้ฟังจนถึงปี 2523 นี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่ไทยเองเขาพยายามผลักดันในเรื่องของทางด้านสุขภาพนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนรวมไปถึงนะครับคนในพื้นที่หรือว่าเขตเอเปกเองเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีการรองรับในเรื่องของสาธารณูปโภคและรวมไปถึงทางด้านของสาธารณสุขเองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีเช่นเดียวกันนะครับในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสกู๊ปสารคดีพิเศษครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนามาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เมื่อเจริญพระชนมายุขึ้นก็ได้เสด็จออกทรงพระผนวดมิใช่แต่โดยอนุโลมตามโบราณขัตติยราชประเพณีหากแต่ด้วยพระราชศรัทธาอันทรงมีตั้งมั่นโดยพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีทรงพระผนวดขึ้นณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามราชประเพณีเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2521 ในระหว่างที่พระองค์ทรงพระผนวดได้ประทับอยู่ณวัดบวรนิเวศวิหารซึ่งในขณะนั้นสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงมีพระราชศรัทธา เข้ามาผนวดทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจครบบริบูรณ์ เราก็ชื่นชมท่าน ก็ทำกิจวัตรตามปกติของพระนวกะก็มี ลงธรรมสวดมนต์เช้าเย็น เข้าโรงเรียนศึกษาพระศาสนาคือคำสอน ของพระพุทธเจ้าตามหลักของผู้บวชใหม่ ก็มีพระเถระ ถวายความรู้ทรงสนพระทัย และพระองค์ก็ปฏิบัติ กิจวัตรทุกอย่างซึ่งทางวัดจัดขึ้น ด้วยความ เรียบร้อยบริบูรณ์แล้วตั้งพระราชฤทัย ในการปฏิบัติเต็มที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงครองเพศบรรพชิตอยู่เป็นเวลา 15 ราตรี จึงได้ทรงลาสิกขาเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 ด้วยพระราชศรัทธาอันแน่วแน่มั่นคงในบวรพุทธศาสนาและพระมหากรุณาธิคุณที่จะให้ราษฎรได้รับความสุขจากการปฏิบัติบูชาน้อมนำคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติด้วยพระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าและถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระลานพระราชวังดุสิตและทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทย การเจริญพระพุทธมนต์นี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาราธนาพระเถรานุเถระมีสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานเป็นผู้นำในการเจริญพระพุทธมนต์พร้อมกับบรรดาข้าราชการและประสงค์นิกรชาวไทยทั้งหลายที่มาร่วมในพิธี และทุกคราวจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญซึ่งประดิษฐานรักษาอยู่ในพระราชฐานที่โดยปกติแล้วคนทั้งหลายไม่มีโอกาสจะได้สักการะออกมาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อให้ผู้ร่วมพิธีได้มีโอกาสสักการะเป็นมงคลแก่ชีวิต ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคัดเลือกบทสวดมนต์ด้วยพระองค์เองแล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พิมพ์เป็นเล่มพระราชทานแก่ผู้มาร่วมในพิธีเพื่อใช้ในพิธีและรักษาไว้เป็นสิริมงคลต่อไปด้วย ในคราวนั้นผู้ร่วมพิธีและประชาชนได้มีโอกาสเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาไปพร้อมกันและยังเป็นแนวทางที่พสกนิกรทั้งหลายสามารถนำไปปฏิบัติด้วยตนเองเป็นประจำได้อีกด้วย เพราะการเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเช่นนี้หากได้กระทำอยู่เป็นนิจแล้วย่อมทำให้จิตใจผ่องแผ้วเกิดสมาธิประสบความสุขตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา ดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานลายพระหัตถ์อันเป็นพระบรมราโชวาทไว้ที่ปกหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์พระราชทานว่า ความสุขในตัวเริ่มจากใจ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf PodCast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
โรคหลอดเลือดสมองป้องกันได้กว่า 90% ด้วยการออกกำลังกาย มาร่วมขยับกับกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ
โดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช และภาคีเครือข่าย ในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม รีบสมัครได้ที่ race.thai.run ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้
มาออกกำลังกายเพื่อให้แผ่นดินไทย ปราศจากโรคหลอดเลือดสมองกันนะครับ